ทีนี้ค่ะพอเกิดคลัสเตอร์ใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นคลัสเตอร์หมูกระทะหรือว่าตลาด อาร์ เอ็น Yard ที่เกิดขึ้นนะคะก็ทำให้มีชาวโคราชที่ก็หวั่นวิตกกันว่าตัวเองติดหรือเปล่าแห่กันไปตรวจวัคไปตรวจโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลมหาราชกันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเองก็โอ้โหบอกว่าช่วงนี้เนี่ยคนมาโรงพยาบาลกันอย่างเนืองแน่นเลยก็ขอให้เช็คคิวเช็คกันเวลากันดูด้วยที่จะเดินทางไปตรวจนะคะขณะที่โรงพยาบาลปากช่องชาวโซเชียลก็แห่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกันค่ะ
อืม
โดยสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดนครราชสีมาหลังจากที่วันนี้ค่ะยืนยันแล้วนะคะว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดรวม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม รายทำให้มีไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อกระจายไปมากถึง สิบเอ็ด อำเภอจากทั้งหมด สามสิบสอง อำเภอในโคราชทำให้ประชาชนเกิดความแตกตื่นค่ะพากันไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลทุกแห่งเป็นจำนวนมากค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะคะ นายแพทย์เจต บุญยวงศ์วิโรจน์ค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาก็มีการโพสต์ โพสต์คลิปนะคะ เป็นบรรยากาศที่จุดตรวจคัดกรองผู้ป่วยทางเดินหายใจของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ซึ่งจัดทำเป็นเต็นท์ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าโรงพยาบาล โดยก็พบว่ามีประชาชนค่ะ แห่เดินทางมาตรวจหาเชื้อกันเป็นจำนวนมาก เฉพาะก่อนเวลา แปดนาฬิกานะคะ มีคนที่มาจองคิวแล้วจำนวน สามร้อยสี่สิบแปด คน โอ้โหนะคะ บางคนเนี่ยมารอตั้งแต่ก่อน หกนาฬิกาเลยนะคะ อื้อหือ
ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็กลัวว่าตัวเองจะติดเชื้อก็อยากจะไปตรวจกันก่อนเพื่อความสบายใจแล้วก็การใช้ชีวิตต่อด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลมหาราชก็ได้จัดเจ้าหน้าที่มาประจำจุดต่างๆค่ะ มีจุดซักประวัติ ห้า จุดนะคะ ก็เลยทำให้ประชาชนที่มารอคิวตรวจเนี่ยนั่งรออยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งทางด้านคุณหมอเจตก็แนะนำด้วยนะคะว่าผู้ที่จะเข้ามาตรวจโควิดเนี่ยให้มาในตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป คุณหมอเจตก็มีการไลฟ์สดผ่านทางเพจโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ที่บอกว่าทำไมถึงให้มาตั้งแต่บ่ายสองก็เพราะว่าคิวช่วงเช้าเนี่ยเต็มแล้วค่ะคุณผู้ชมขา
อ
ท่านใดที่จะเดินทางไปตรวจเนี่ยควรจะเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มสัมผัสใกล้ชิด
ืม
กับผู้ที่มีประวัติอยู่ในไทม์ไลน์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็คือขอให้เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงค่ะคือท่านอยู่ในช่วงระยะเวลาอยู่ในสถานที่เดียวกันกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยขอให้ท่านรีบไปตรวจนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงหากไม่มีอาการควรจะมาหลังจากที่ใกล้ชิดกับผู้ที่มีประวัติติดเชื้อไปแล้ว ห้า วันให้ดูอาการไปก่อนนับไปอีกห้า วันแต่ถ้าหากว่าไม่ถึง
อืม ค่ะ
ห้า วันแล้วท่านมีอาการไข้ไอแห้งมีน้ำมูกเจ็บคอครั่นเนื้อครั่นตัวปวดเมื่อยร่างกายท้องเสียบ่อยๆโดยไม่ทราบสาเหตุก็ให้รีบมาตรวจหาเชื้อได้เลยเพราะว่าในแต่ละรายเนี่ยการเกิดเชื้อเนี่ยจะอยู่ในระยะเวลาที่แตกต่างกันไปบางคนก็ติดเร็วบางคนก็เห็นผลช้า แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อตรวจหาเชื้อให้กับประชาชนให้ครบทุกคนเราพยายามที่จะทำให้สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้จบยงจบลงอย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ
ค่ะ ก็มีเพจด้วยนะคะของทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ มีการโพสต์ภาพของแพทย์พยาบาลนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของโรงพยาบาลปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ภาพนี้ก็อยู่ในลักษณะที่หมดเรี่ยวหมดแรงอ่อนเพลียกันนะคะ เดี๋ยวสักครู่น่าจะมีภาพนะคะ จากการที่จะต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำตลอดช่วง สาม วันที่ผ่านมานะคะ อ่า นี่แหละค่ะ เป็นภาพบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลปากช่อง หลังจากที่ตรวจพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยจำนวนมากในพื้นที่ทีเดียวจากคลัสเตอร์ของงานปาร์ตี้ในพูลวิลล่าแห่งหนึ่งในอำเภอปากช่อง ก็ทำให้ประชาชนที่เดินทางไปพื้นที่ในไทม์ไลน์นะคะ แห่เดินทางไปตรวจหาเชื้อกันเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งก็มีชาวโซเชียลค่ะ ส่งข้อความให้กำลังใจเป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ เราก็ให้กำลังใจนะคะกับทางแพทย์พยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ